ซึ่ง HANA จริงๆเราเคยแนะนำไปสัก week week สอง week ที่แล้วประมาณเนี้ย
ช่วง week ที่แล้วใช่
นะครับแล้วก็พี่ต่ายก็มาเล่าเรื่องที่เขาจะอาจจะได้เงินจากกองทุนอะไรใช่ไหมพี่ต่ายที่แบบล้มละลายไป
ใช่
ใช่ Credit Suisse
กลับคืนมาด้วย
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ที่เราเลือก HANA มานอกเหนือจากประเด็นที่นิกบอกนะคะ เรื่องของภาพ sentiment เรื่องของ flow ต่างๆ แล้วเนี่ย ในเชิงของพื้นฐานก็เป็นตัวที่เราชอบมากที่สุดในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วค่ะ ด้วยความที่ยังพอมี upside นะคะ ถ้าเป็น Delta นี่ก็ fully ไปอยู่แล้วนะคะ เค ซี อี ก็เริ่มเต็มแล้วเหมือนกัน ก็จะเหลือ HANA เนี่ยแหละค่ะ ในแง่ของ valuation ก็เป็นตัวที่ถูกที่สุดในกลุ่มถ้าเทียบกับ เค ซี อี แล้วก็ Delta นะคะ จริงๆ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาคือเขาจะเป็นคนที่ พี อี ถูกกว่า สอง คนนั้นอยู่แล้วค่ะ ด้วยความที่ภาพของ profitability หรือว่า product ที่แตกต่างกันนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือยังถูกกว่าอยู่พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจทั้งในเชิงของ valuation และก็ earning momentum นะคะ ส่วนประเด็นที่นิกบอกก็คือเอ่อจะมีของกองทุนนะคะ ตัว Credit Suisse ที่ HANA เคยเข้าไปลงทุนค่ะ ลงทุนอยู่หลายอยู่พอสมควร แล้วก็กองทุนเนี้ยเอ่อปิดไปค่ะ ก็เหมือนล้มละลายนั่นแหละ ก็สิ่งที่ตัว asset ที่เขาไปถือไว้เนี่ยล้มละลายไปนะคะ แล้วกองทุนนี้ก็ถูกปิดไปด้วย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ HANA ก็เลยมีการตั้งสำรองไว้หมดแล้วทั้งจำนวนค่ะ แล้วก็ก้อนที่ตั้งไว้แล้วไม่ได้เงินคืนเนี่ยคือ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ตั้งไว้ในงบนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่างบออกมาแล้วก็ตกอกตกใจมากนะคะ ราคาหุ้นลงไปพอสมควรเลยช่วง คิว สี่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นณปัจจุบันเนี่ยพอ Credit Suisse ถูก ยู บี เอส ซื้อไปนะคะ ก็ได้มีการเอ่อรื้อตัวในแง่ของ asset ต่างๆ กองทุนอะไรต่างๆออกมา แล้วก็เริ่มมีข่าวออกมาค่ะว่า ยู บี เอส เนี่ยอาจจะเอ่อมีการไถ่ถอนหน่วยลงทุนของกองนี้นะคะ คือก็ไม่ได้ปิดไปเฉยๆแล้ว อาจจะมีการคืนเงินให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนนะคะ สำหรับกองที่ HANA ได้ตั้งสำรองไปแล้วนั่นแหละ แล้วก็ในข่าวเนี่ย คือตอนนี้ยังเป็นข่าวยังไม่ได้มีอะไร final ออกมานะคะ ในข่าวก็บอกว่าอาจจะให้คืนสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินทรัพย์ ถ้า HANA ได้กลับคืนมาตามนั้นจริงๆเนี่ย แต่มองไว้ประมาณสัก สามร้อย กว่าล้าน จะ สามร้อย ต้นๆ ที่อาจจะต้องมีการ reverse กลับเข้ามาในงบกำไรขาดทุนนะคะก้อนนี้เป็น one time ค่ะ เป็นกำไรที่ไม่ได้เป็น recurring แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับ operation ก็อาจจะทำให้กำไรดีใจในแง่ของระยะสั้น แต่ก็ด้วยความที่เป็น one time เนาะ แต่ข้อดีคือมันเป็น cash ถ้าคืนเงินกลับขึ้นมาเนี่ย
ครับ
สามร้อย กว่าล้านก็จะกลับเข้ามาในกิจการของ HANA ก็มาช่วยเสริมสภาพคล่องอะไรต่างๆนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นข่าวดีค่ะ
อืม
แต่ยังไม่ final เราต้องตามดูกันไปว่าสุดท้ายแล้วจะมีผลสรุปออกมาเป็นยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้ ส่วนกลับมาที่พื้นฐานหลักของ HANA เนี่ย คิว หนึ่ง กำไรก็ถือว่า ฟื้นช้าๆนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นมาก คิว สอง แต่ก็คิดว่ายังเป็นโมเมนตัมที่ฟื้นตัวต่อค่ะ ก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าภาพครึ่งปีแรกเนี่ยมีในเรื่องของ demand ค่ะ ทั้งในกลุ่ม auto เอง ทั้งจีนเองที่อาจจะยังฟื้นตัวช้าๆอยู่นะคะ แต่เริ่มเห็นการฟื้นตัวของ consumer product ดูตัวเลขส่งออกสินค้าของบ้านเราก็ได้นะคะ ตัว consumer ก็เริ่มเริ่มปรับตัวขึ้นมาทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เห็นยอดขายมือถือทั่วโลกเนี่ยปรับตัวได้ดีขึ้น Apple อาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก แต่ยอดขายมือถือของจีนดีมากนะคะ แล้วก็ HANA เนี่ยมีโรงงานที่อยู่ในจีนค่ะ ซึ่งก็ผลิตชิ้นส่วนที่ support ไปบริษัทที่เป็นค่ายมือถือของจีนด้วย อันนี้ก็น่าจะมาช่วย support ในแง่ของการฟื้นตัว แล้วก็คิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะชัดเจนน่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะคะ มาจาก Consumer Electronics เป็นหลักเลยค่ะ ทั้งมือถือทั้งสมาร์ทโฟน ทั้งคอมพิวเตอร์ มีการอัปเกรดตัว เอ ไอ เข้าไปนะคะ โรงงานที่เกาหลีใต้ เอส ไอ ซี ติดตั้งเครื่องจักรสายการผลิตใหม่อะไรแล้วเสร็จเนี่ย ครึ่งปีหลังน่าจะ ramp up ได้นะคะ ก็น่าจะกลับมาฟื้นตัว และอยากได้อย่างหนึ่งคือให้ auto ฟื้น ถ้าพวก automotive ยอดขายต่างๆฟื้น อี วี เริ่มกลับมาดูดีขึ้นเนี่ย อันนี้จะยิ่งช่วย support ในเรื่องของการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ กำไรปีนี้เนี่ยของ HANA เนี่ยแต่ยังคาดไว้ตามเดิมค่ะ โต เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองพันสองร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าแถมอย่างที่นิกพิมพ์ไว้หน้าจอก็คือเป็นหุ้นที่มียอด short คงค้างในสัดส่วนที่สูงที่สุดในตลาดนะคะแล้วก็อ่าประมาณสักเกือบๆ
นี่เลยฮะ
สามเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่ชำระแล้ว อืม แล้วก็มีเรื่องของ
ครับผมก็
อี เอส จี ด้วย
ใช่ใช่ HANA ได้ อี เอส จี rating จากทางตลาดเนี่ยอยู่ที่ระดับ Double A
Double A
นะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้ามองว่าครึ่งหลังกองทุนไทย อี เอส จี จะมีคนเข้ามาลงทุน
ครับ
มากขึ้นนะครับบวกกับเรื่องของ uptick ที่เข้ามาทำให้การ short โอกาสทำกำไรฝั่ง short น่ะยากขึ้นดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็น HANA เนี่ยเรียกว่ามีทั้งแรงซื้อจากตัวกองทุนไทย อี เอส จี กับเรื่องของการปิดสถานะ short ที่ค้างอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็เลยหยิบมาแนะนำอีกทีหนึ่งสำหรับตัว HANA นะครับราคาเป้าหมาย ห้าสิบ บาทแล้วก็ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาราคาก็มีย่อๆลงมา
ครับ
ทำให้สัญญาณ Overbought ในช่วงก่อนหน้าเนี่ย
ดูชัด
มันเริ่ม ลดลงมาเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าดู อาร์ เอส ไอ ด้านล่างเนี่ยนะครับจะเห็นว่าขึ้นไปสูงสุดประมาณเจ็ดสิบหกเลย
อืม
นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยลงมาล่าสุดอยู่ที่ประมาณหกสิบสี่ก็คือปรับฐานลงมาแล้วดังนั้นก็มองเป็นจุดในการ trading เก็งกำไรหรือว่าลงทุนที่ที่ดีขึ้นสำหรับตัว
ดีขึ้น
HANA นะครับ
ครับผม